สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มาเข้าครัวพี่น้องพาพี่น้องมาเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้ มันมีหยังพี่น้องสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ หมูสับมันหลายพี่น้อง เฮ็ดหยังกินก็บ่เบิดสปาเกตตีก็บ่เบิดหมูสับทอดก็บ่เบิด ก็เลยมื้อนี้ว่าสิเมนูล้างตู้เย็นพี่น้องเฮามีผักรวมในตู้เย็น มีแครอทมีพริกหวานมีซำเพนยอง มีแตงสารพัดในตู้เย็นล่ะพี่น้องขนออกมาใส่ให้เบิด มามาพี่น้องมาลงมือเฮ็ดนำกัน เมนูล้างตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็ใส่ไปร่วมกันไป อันนี้ก็คือ น้ำมันหอยเป็นหยังคือหลายพี่น้องมันใกล้สิเบิดแล้วก็เลยล้างขวดมันก็เลยหลาย ล้างขวดเทเอาพี่น้องยุคนี้ยุคประหยัดนะพี่น้องเนาะมีหยังเขาต้องประหยัดของของแพงทุกอย่าง เขาต้องกินให้เกลี้ยง เขาบ่ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันหอยเขาก็ล้างขวดเอามามาพี่น้องมาลงมือเฮ็ดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผัดใส่หม้อคือเก่าล่ะพี่น้อง ผัดใส่กระทะกระทะแบนกระทะบ่เบิด ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอดูดควันหน่อยเด้อ เสียงดังหน่อยจักหน่อย แล้วกระเทียมลงไปพี่น้อง ผัดกระเทียมให้หอมจักหน่อย พอกระเทียมมาหอมแล้วพี่น้องพระเอกของเฮาหมูสับพี่น้อง ที่จริง เนื้อหมูยายไพวันก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า หมูสับหลายก็เลย บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง เมนูล้างตู้เย็นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆสไตล์ยายไพวันเนาะพี่น้องเนาะ ในนี้ก็มี น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำตาลรสดีพี่น้องใส่เข้าไปเลย ยายไพวันกามาแล้วบ่ต้องยากบ่ต้องวิธีรีตองนะพี่น้องเนาะทีเดียวจบโลด ใส่เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมูสับเฮาสุกได้ที่แล้วพี่น้อง ผักเข้าหลังตู้เย็นเฮาพี่น้องมีสารพัดผักมีทั้งแตงกวาพริกหวานซัมพินยอง แครอท หอมใหญ่ ใส่เข้าไปพี่น้องหม้อบักใหญ่เลย บ่ต้องห่วงพี่น้องครัวนี่เฮ็ดหยังก็มีแต่หม้อใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เข้าไปพี่น้อง หมูสับ ผัดผักรวมพี่น้อง เมนูล้างตู้เย็นเฮา เห็นบ่พี่น้อง เต็มหม้ออะยะเลย เห็นบ่พี่น้อง น่ากินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำแป้งมันจักหน่อยเพื่อจะให้น้ำเขาขุ่นจักหน่อยพี่น้องบ่ต้องใส่หลายใส่นิดเดียว แค่นี้เฮาก็ได้แล้วพี่น้องเมนูล้างตู้เย็นเฮาเฮาบ่ต้องให้ผักเฮาเน่าในตู้เย็นไม่หยังเฮาเก็บมาผัดโลดเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง บ่มีใบกะเพราพี่น้องถ้ามีใบกะเพราใส่ก็เป็นผัดกะเพราไปเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีผัดกะเพรา แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เทใส่ถ้วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เมนูล้างตู้เย็น สีสันหน้าตาบ่ค่อยจะโอเคแต่ว่าก็แซ่บพี่น้องเดี๋ยวมาทอดไข่ดาวนำอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ดาวยายไพวันก็บ่ได้ยากอีกคือเก่าพี่น้อง ใส่ไปเลยกระทะเฮาฮ้อนเฮาใส่ไปเลย ใส่ไปทีเดียวจบเนาะพี่น้องเนาะ ย่านกระเด็นเฮาเอาฝาหม้อปิดกึบไว้พี่น้องบ่มีการกระเด็นเห็นบ่พี่น้อง ง่ายๆจะตายยายไพวันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บ่มี บ่มี สิทธิ์สิได้กระเด็นเลยสุกแล้วพี่น้องเรียบร้อย ซ้ำนี่ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะไข่ดาวยายไพวัน เมนูล้างตู้เย็น กับไข่ดาวเนาะพี่น้องเนาะข้าวฮ้อนๆแซ่บๆมากินแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้องสวยเลย สวยเลยไข่ดาว สวยแบบแตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็โอเค เห็นบ่พี่น้องบ่ได้ยากเลยไข่ดาวยายไพวัลย์เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่พี่น้องไข่ดาวยายไพวัลย์เอามีดตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นหน่วยแล้ว เมนูล้างตู้เย็นพี่น้อง อันนี้บักส้มโอพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะคนกินพร้อมแล้วพี่น้อง <laughs> หัวขวน คนกินหัวขวน <laughs> พร้อมที่จะกินแล้วมานั่งถาแล้วพ่อใหญ่บ้านโอ้ใส่ไข่ดาวเข้าไปพี่น้อง
Eine passt schon.
มามาพี่น้องแซ่บๆนำกัน สวัสดีค่ะป้าปะ
สวัสดีครับ
อร่อยไหมคะสมิก
Ja, ja.
<laughs> เห็นว่าพี่น้องพยาบาลยายไพวัลย์จำใจต้องออกแล้วมื้อนี้พยาบาลให้ออกก็ต้องออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ Und schmeckt Papa?
Ja.
กินบ่ปากบ่ตีงพี่น้องเมียเฮ็ดหยังให้กินก็กิน กินง่ายอยู่ง่ายแท้ๆอาหารหลังตู้เย็นบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังให้กินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เดี๋ยวสิเอาไปส่งลูกสาวอยู่บ้านเพิ่นพี่น้อง เพิ่นบ่มากินนำเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็คือสิอยากพักผ่อนก็เลยสิตักไปให้เพิ่นอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายไพวัลย์บ่กินนำดอกมื้อนี้ยายไพวัลย์อิ่มแล้วเลิกงานมาประมาณบ่ายสี่โมงกินข้าวต้มไปแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวเมนูล้างตู้เย็นพยาบาลกินแซ่บว่าซั่นถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไพวัลย์นำเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย